กันอีกแล้วกับ Roblox วันนี้เราจะมาเล่นแบบที่มีชื่อว่า Poison Run นะครับผม มาเราจะมาเล่นแบบนี้กันเลยนะครับผมอันนี้ Poison Run เราจะลองเข้าไปกันดูนะครับผมเพราะผมก็ยังไม่เคยเล่น มั้งถ้าผมจะไม่ผิด มาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไง โอ้เหมือนข้างในจะเป็นเหมือนคุกนะครับผมเหมือนเราจะเป็นนักโทษที่ต้องหลบหนีอะไรสักอย่าง เฮ้ยผมสไลด์ยังไงอ่ะ อ๋อผมเคยเล่นมาก่อนแล้วนะครับ ตังค์ผมก็เลยมีเยอะ แล้วก็ให้อะไรจอยเข้าไปในนี้เหรอ น่าจะใช่ ถ้าจำไม่ผิด ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค มีคนเข้ามาไหมครับ มีคนเข้ามา เข้ามาหน่อยครับ ผมไม่มีคนเล่นด้วย ผมจะทำคลิป เฮ้ย มาดูกันนะครับผมว่าที่ผมไม่ได้เล่นมาประมาณ ปีกว่าๆ มันเล่นยังไงผมลืมไปหมดแล้ว นี่นะครับผมทวนชื่อแบบนี้นะครับผม Poison Run อันนี้โอ้ใครจะเป็นตำรวจกล้ามโตคนนี้ โอเคเพื่อนเอาไปช่วยมันนะครับผม ไปได้เวลาแล้ว เราจะกินน้ำก่อนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการวิ่งนะครับผม อย่างเช่นน้ำอันนี้แล้วก็น้ำอันนี้นะครับผมไปเลย แล้วแต่ละด่านก็จะมีอุปสรรคหลายๆอย่างนะครับผม ไปเลย ไปไปไปต่อยต่อยต่อย ไป let's go let's go let's go ไปเลย นี่เขาบอกนะผมว่าอันตราย นี่นะครับผมไอเส้นแดงๆคือเลเซอร์ของผู้คุมที่จะมายิงเรานะครับผมตอนนี้เลือดผมเลื่อนน้อยแล้ว หลังจากโดนใบเลื่อยเมื่อกี้ ไปโอ้ติดโอ้ กระโดดผิด ไปเร็ว เร็ว เร็วไป let's go วู้โอ้ย โอ้ย ขึ้นคำว่า dangerous แสดงว่าเราต้องระวังนะครับผมนั่นนะครับนั่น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  มีผู้คุม ว้าตาย ไม่เป็นไรครับ ทันอยู่ ไป ไปนะครับ ค่อยๆไปค่อยๆไป โอ้ยเพื่อนเราด้วย ฮุบ ฮุบ ไป let's go เร็วเพื่อนเร็ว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  ฮู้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  โอ้เห็นเลเซอร์ผู้คุมนะครับผม น่ากลัวมากๆเลย โอ้เลื่อน เลื่อนน้ำนะครับผม อึ๊บ อึ๊บไปโดนไป let's go หลังจากตรงนี้เราจะขึ้นไปหาผู้คุมกันแล้วนะครับผม มันจะมีฮอตรงนี้ให้เราขึ้นกระโดดขึ้นฮอไว้ แล้วเราจะต้องกดหน้าจอเพื่อต่อยผู้คุมนี่แล้วเราก็จะชนะ มีแค่นี้นะครับในการเล่น เนี่ยย่อย่อย่อไปย่อไปผมชนะวู้ฮู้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  โอ้ยติด โอเคเรากลับมาที่ล็อบบี้เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็เล่นไปอย่างนี้วนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับผม ไปเลย โอ้ไม่เอา เติม Robux ผมไม่มีตังค์ โอ้โอ้ อ้าว เข้าไปกันหมดแล้ว เฮ้ยเพื่อนมีใครเล่นด้วยไหม อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยติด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 โอ้ยโอ้ย เอาตรงไหนอะตรงนี้เหรอ เพื่อนมีคนเข้าไหม ตรงเนี้ยเออ จอย มา บูฮู้โอ้ เร็วเร็วเร็วใครก็ได้เข้ามาหน่อย ผมจะลองเป็น ผมจำไม่ได้แล้วว่าคู่หูมันเล่นยากไง แต่ผมจะไปลองดูรอบนี้ผมอาจจะได้เป็น มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้คุมอ๋อผมเป็นนักโทษเหมือนเดิม พร้อมนะครับผม เอาโอเค โอ้กล้วยเต็มเลยกล้วยเต็มเลยว้า ให้ตายสิผมแพ้แล้วเนี่ย เกือบเอออ้าวอ้าว ทำไมมันค้างเงี้ยอ๋อผู้คุมออกเกมนะครับผม เราจะมาเล่นกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็ปิดคลิปด้วยอย่างสุภาพเรียบร้อย ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีคำหยาบนะครับผม ไปเลยเพื่อนวู้ฮู้ ไป let's go Poison Run Place ใครเป็น เป็นนี่นักโทษอยู่แล้วนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผมเข้ามากดอย่างนี้แล้วก็กิน กิน เพื่อเพิ่มไอ้นี่ความไวกับการกระโดดนะครับ ไป <coughs> ไปกันเลย อะไรเนี่ยก็ไม่ต้องต่อยนะครับผม ไปเลย โอ้ยติดน้ำแข็ง อย่า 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 ผู้คุมอย่า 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 ผมขอไปก่อน ฮึบ โอเค ผมรอด แล้วเพื่อนด้านหลัง เพื่อนเร็วๆ เพื่อนยังอยู่ด่าน 2 กันหมดแล้ว ผมอยู่ด่าน 3 กันแล้วนะครับผม โอ้ย โอ้ย เกือบโดนแล้ว ไป let's go วู้ฮู้ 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 เฮ้ย เฮ้ย ผู้คุมมายัง ผู้คุมมายัง โอ้โห เกือบตก ตรงนี้เป็นตรงสุดท้ายนะครับผม ก่อนที่ผู้คุมจะตายนะครับผม เพราะผู้คุมน่าจะต้องตายนะครับผม ด้วยน้ำมือผมเองนี่แหละ ไอ้ฮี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  ไปเลย ไปเลย let's go โอ้ ฮอมารับแล้ว ต่อย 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 เย้ ผมพาเพื่อนทุกคนชนะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ